มาลุยกันเลย เฮ้ยนั่นกระเป๋าทีมกู เนี่ยปากไปคอยาว เฮ้ยไอ้อ้วนวิ่งมาตรงๆก็เสร็จกูสิ จ้า หมอครับ โอ้ กูค่ายณัฐวัฒน์เหรอเนี่ย เฮ้ยมึง มีแมลงวันเกาะหัวมึงอยู่อะ อะไร เฮ้อไอ้กากเอ้ย โอ้เยี่ยม ฉันนี่มันเก่งเหลือเชื่อจริงๆ เฮ้ย มึงจะยืนบังฉันทำไมวะ ไม่จริง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มึงกูนี่ โอ้ yeah
We have secured the enemy intelligence.
yes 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 ฉันนี่มันเก่งอะไรอย่างงี้เนี่ย
Teams are being scrambled.
โอ้ย บ้าเอ้ย อีกแล้วเหรอ กูจะชนะทีไรมันก็เปลี่ยนฝั่งให้กู เฮ้ย กูคงไม่อยากจะเล่นไอ้เกมเกรียนอย่างนี้อีกแล้วอะนะ ฮะ ปืนใหม่งั้นเหรอ ว้าว เกมนี้นี่มันน่าเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ย ฮะ ว้าว กูเล่นมาตั้งนานนึกว่ามันจะไม่แจกหมวกซะแล้วเนี่ย โคตรดีใจเลยอะ
เฮ้ยอยากได้เว้ยเฮ้ยไอ้ก้าง ช่วยเอาหมวกใบนั้นมาให้ฉันได้ไหมคือฉันอยากได้มันนะ ฉันไม่เอาของนายฟรีๆหรอกเนี่ยฉันมีน้ำสาวแหนมพร้อมกับกระดาษทิชชู่พร้อมให้นายชักว่าว
ฮะ นี่นายบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ฉันไม่เอาของเกียร์หนึ่งเงินหรอก ฉันเก็บหมวกนี้ไว้เองดีกว่า
เฮ้ยมึงดูถูกการชักว่าวไอ้ก้าง
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนี่คือการปล้น ส่งหมวกได้มาให้ข้าซะ
มึงชัดอัพมาเลยไอ้บอดอย่างมึงเนี่ยต้องไปใส่กระโปรงแล้วก็ใช้ปากอาณาของมึงเนี่ยออเหล้าอยู่ที่บาร์เกย์
นี่มึงว่าไงนะมึงมีปัญหากับกูใช่ไหมฮะ เอ้ยไอ้หนู ส่งหมวกมาซะเดี๋ยวฉันให้นี่เป็นการตอบแทนนะ
เฮ้ยแกอย่าเอาถุงยางอนามัยของแกไม่คนอื่นใช้ต่อจะได้ไหมมันสกปรกเว้ย
มึงนี่เลยมีปัญหากับกูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะแหละ
ไอ้บอดถ้าแกกล้าทำแบบนี้แล้วก็ฉันจะใช้จอบอันนี้แหละทุบไอ้มืดที่ฉันเห็นหน้าทุกคน
เฮ้ย
โอ้ยอย่าละมึงในไอ้บอดไอ้ข้างเสมึงโอ้ยเต็มคอเลยเฮ้ย
เอ้ยมึงไอ้สัส
ไอ้หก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 คอมโบสิบแปดพันไอ้
โอ้ยเหี้ยกูตายตั้งแต่บัตรแรกแล้วไอ้สัส
You were always a disappointment.
เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยกุญแจมาหน่อยสิ ไม่ ฉันอยากจะปลดล็อกไอ้กล่องบ้าเนี่ย กูขอร้องล่ะ กูอยากจะดูว่าข้างในกล่องมันมีอะไรก่อนตาย หมอครับ